แต่ในซูมมาแล้วเนี่ยพี่วิน ไม่ให้บอกบอกเป็นจอ
กำลังวางมาลัย
บอกบอกว่ากราบเจดีย์ก็กราบเลย
กราบได้เลยค่ะ
ตั้งใจกราบพระมหาธรรมกายเจดีย์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
เข้าคิวกราบหลวงพ่อได้เลยค่ะ
เรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ตั้งใจกราบหลวงพ่อและคณะสงฆ์ โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
ไปออกจอ
ตั้งใจสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันนะจ๊ะ โย โส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
โย โส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
สวากขาโต เยนะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ธัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัทสังฆัง อิเมหิสกาเรหิยะถาระหังอาโรปิเตหิอภิปุญชยามะ สาธุโนภันเตภะคะวันสุจิระปรินิพุตโต ปิ ปัจฉิมาชนตานุกัมปมานัสสา อิเมสการเรทุกตาปันนา ระปุเตมปฏิคันหา ตุ อัมหากังทีกรตังหิตายะสุขายะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ อันมยังมุตสสะภะคะวะโต ปุพพาคณมการังกะโร มาเส นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กราบ กราบ กราบ
เมื่อพวกเราได้กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจกล่าวคำบูชาวิสาขประทีป ตามเสียงหลวงพ่อธรรมชโยกันนะลูกนะ
เมื่อกายวาจาใจของเราใสสะอาดบริสุทธิ์ เหมาะสมที่จะพร้อมใจกันกล่าว บูชาวิสาขประทีปกันแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ลูกทุกคน นั่งพับเพียบ หลับตา พนมมือขึ้นพร้อมๆกันนะจ๊ะ หันมยังมุตสสะภะคะวะโต อุปภาคณมการังกะโร มาเส นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อัจฉายัง
อัจฉายัง
วิสาขปุณณมี
วิสาขปุณณมี
สัมปัตตา
สัมปัตตา
วิสาขนักขัตเตนะ
วิสาขนักขเตนะ
ปุณณจันโท
ปุณณจันโท
ยุตโต
ยุตโต
ยัตถะตถาคโต
ยัตถะตถาคโต
อรหังสัมมาสัมพุทโธ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
วิสาขปุณณมิยัง
วิสาขปุณณมิยัง
ชาโตเจวะ
ชาโตเจวะ
อันติมะชาติยา
อันติมะชาติยา
อภิสัมพุทโธ
อภิสัมพุทโธ
สัมโพธิญาณัง
สัมโพธิญาณัง
ปรินิพพุโตจา
ปรินิพุตโตจา
ตัมมยัง
ตัมมะยัง
อนุสริมหา
อนุสริมหา
ภควันตัง
ภัคควันตัง
สากิยชาตัญจา
สากิยะชาตัญจะ
รมณีเย
ลัมมะนีเย
ลุมพินีวะเน
รุมพินีวะเน
โรปกายเยนะ
รูปกายเยนะ
ปะโสตัญจา
ปะสูตัญจะ
ทวติงสายะ
ทวติงสายะ
มหาปุริสลักขเนหิ
มหาปุริสลักขเนหิ
สมันนาคตัง
สมันนาคตัง
โสวยัปปัตโต
โสวยัปปัตโต
วิโมกขัตถายะ
วิโมกขัตถายะ
นิถังคตมานะโส
นิถังขตมานะโส
มหาภินิขมะนัง
มหาพินิขนะนัง
อภินิขมิตวา
อภินิขมิตวา
เนรัญชราติเร
เนรัญชราติเร
มหาโพธิรุกเข
มหาโพธิรุกเข
ธัมมกายเยนะ
ธัมมกายเยนะ
อนุตตรัง
อนุตตรัง
สัมมาสัมโพธิง
สัมมาสัมโพธิง
อภิสัมพุทโธ
อาภิสัมพุทโธ
อัคโคเสโธ
อาโคเสโธ
เชโธภควา
เชโถภควา
เวไนยสัตตานัง
เวไนยสัตตานัง
โมหันทการัง
โมหันทการัง
วิโนเทสี
วิโนเทสี
โสกปริเทเวหิ
โสกปริเทเวหิ
วิโมเจตุง
วิโมเจตุง
ธัมมังเทเสสี
ธัมมังเทเสสี
ปัจฉิมโพธิกาเลหิ
ปัจฉิมาโพธิกาเลหิ
อนุปาทิเสสายะ
อนุปาทิเสสายะ
นิพพานธาตุยา
นิพพานธาตุยา
ปรินิพพายิ
ปรินิพพายิ
ยาวัชตนา
ยาวชัตตนา
สุจิระปรินิพุตโตปิ
สุจิระปรินิพุตโตปิ
อัจฉริยภูโต
อัจฉริยภูโต
อัปปมาโนพุทโธ
อัปปมาโนพุทโธ
เทวมนุสสานัง
เทวมนุสสานัง
มหาคุโนโหติ
มหาคุโนโหติ
มยันธานิ
มายันธานิ
ภควันตัง
ภควันตัง
สรณังคตา
สารนังคตา
วิสาขปทีเปหิ
วิสาขปฏิเปหิ
อภิปูชยามะ
อาภิปูชยามะ
ตัสสะภะคะวะโต
ตัสสะภะคะวะโต
สักขิภูตัสสะ
สักขิภูตัสสะ
มหาเจติยัสสะ
มหาเตติยัสสะ
สมันตะโต
สมันตโต
ปัททักขินังกตวา
ปัทถขีนังกตวา
สักกโรมะ
สักกโรมะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภควา
ภควา
สุจิระปรินิพุตโตปิ
สุจิระปรินิพุตโตปิ
อิเมสักการเร
อิเมสกการเร
ปฏิคันหาโต
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจา
นิพพานายะจะ
ดิถีเพนเลิกวิสาขปุณณมี
ดิถีเพนเลิกวิสาขปุณณมี
ถึงพร้อมวันนี้แล้ว
ถึงพร้อมและนี้แล้ว
เป็นวันคล้ายวันที่
เป็นวันคล้ายวันที
พ่ระบรมศาสดา
พระบรมศาสดา
อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า
อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า
ได้ประสูติ
ได้ประสูติ
ตรัสรู้
ตรัสรู้
และปรินิพพาน
และปรินิพพาน
ในการแห่งวิสาขมาส
ในการแห่งวิสาขมาส
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
มาตามระลึกถึง
มาตามระลึกถึง
พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น
พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น
ผู้บังเกิดในศากยะตระกูล
ผู้บังเกิดในศากยตระกูล
ประสูติด้วยรูปกาย
ประสูติด้วยรูปกาย
ทรงสมบูรณ์ด้วย
ทรงสมบูรณ์ด้วย
ลักษณะมหาบุรุษ
ลักษณะมหาบุรุษ
ครบถ้วนสามสิบสองประการ
ครบถ้วนสามสิบสองประการ
ในลมณียสถาน
ในรมณียสถาน
ณอุทยานลุมพินีวัน
ณ อุทยานลุมพินีวัน
ครั้นพระองค์ทรงเจริญวัย
ครั้นพระองค์ทรงเจริญวัย
ได้มีพระทัยแน่วแน่
ได้มีพระทัยแน่วแน่
แผ้วถางทางไปพระนิพพาน
แผ้วถางทางไปพระนิพพาน
เสด็จออกมหาภิเนษกรม
เสด็จออกมหาภิเนษกรม
ทรงตรัสรู้เองโดยชอบ
ทรงตรัสรู้เองโดยชอบ
ด้วยธรรมกายอันประเสริฐ
ด้วยธรรมกายอันประเสริฐ
ในขอบเขตพระศรีมหาโพธิ์
ในขอบเขตพระศรีมหาโพ
ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา
ธิ์ ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา
เป็นศาสดาเอกของโลก
เป็นศาสดาเอกของโลก
ทรงแสดงอมตะธรรม
ทรงแสดงอมตะธรรม
กำจัดทุกโศกทั้งหลาย
กำจัดทุกโศกทั้งหลาย
และความสงสัยทั้งปวง
และความสงสัยทั้งปวง
แก่เหล่าเวไนยสัตว์
แก่เหล่าเวไนยสัตว์
จวบจนวาระสุดท้าย
จวบจนวาระสุดท้าย
พระวรกายเสด็จดับขันธ์
พระวรกายเสด็จดับขันธ์
แม้วันปรินิพพานล่วงนานแล้ว
แม้วันปรินิพพานล่วงนานแล้ว
แต่พระคุณอันประเสริฐ
แต่พระคุณอันประเสริฐ
และอานุภาพอันเล ศ
และอานุภาพอันเลิศ
ของพระศาสดาพระองค์นั้น
ของพระศาสดาพระองค์นั้น
ยังคงแผ่ไพศาล
ยังคงแผ่ไพศาล
เกื้อกูลมนุษย์และเทวา
เกื้อกูลมนุษย์และเทวา
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมรำลึกถึง
ขอน้อมรำลึกถึง
พระผู้มีพระภาคเจ้า
พระผู้มีพระภาคเจ้า
ว่าเป็นที่พึ่ง
ว่าเป็นที่พึ่ง
ที่ระลึกอันสูงสุด
ที่ระลึกอันสูงสุด
และขอสักการะบูชา
และขอสักการะบูชา
ด้วยวิสาขประทีป
ด้วยวิสาขประทีป
กระทำประทักษิณ
กระทำประทักษิณ
รอบพระมหาเจดีย์
รอบพระมหาเจดีย์
อันมีพุทธปฏิมากร
อันมีพุทธปฏิมากร
เป็นตัวแทนของพระองค์
เป็นตัวแทนของพระองค์
ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า
ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า
ทรงสงเคราะห์ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ทรงสงเคราะห์ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเท
ติลอดกาลนานเทอญ
น